ถ้าพูดถึงนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับโลก หลายคนคงนึกถึงเขาคนนี้ อีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์ เกิดเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2514 ที่เมืองพริทอเรีย ประเทศแอฟริกาใต้ เขาเป็นเด็กที่มีความหลงใหล อยากรู้และอยากทดลองเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ นับตั้งแต่พ่อแม่และแพทย์ที่ได้สั่งทำการทดสอบเพื่อตรวจสอบการได้ยินของเขาเมื่ออายุ 10 ขวบ เขาจึงเริ่มมีความสนใจในคอมพิวเตอร์ และสอนวิธีการเขียนโปรแกรมด้วยตัวเอง และเมื่ออายุ 12 ขวบ เขาก็ได้ขายซอฟต์แวร์ตัวแรก เป็นเกมที่เขาสร้างขึ้นชื่อ Bastra อีลอน มัสก์ บริษัทแรก Zip2 Corporation ในปี 1995 ร่วมกับคิมเบล มัสก์ น้องชายของเขาในปี 1999 แผนกหนึ่งของ Compaq Computer Corporation ได้ซื้อ Zip2 ด้วยเงินสด 307 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และตัวเลือกหุ้น 34 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อมาในปี 1999 อีลอนและคิมเบล มัสก์ใช้เงินจากการขาย Zip2 เพื่อหา X.com ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการทางการเงิน หรือการชำระเงินออนไลน์ การเข้าซื้อกิจการ X.com ในปีถัดไปนำไปสู่การสร้าง PayPal อย่างที่รู้จักกันในปัจจุบัน ด้วยมันสมองฉลาดอันปราดเปรื่องของอีลอน มัสก์ในปี 2002 เขาได้ก่อตั้งบริษัทที่ 3 ชื่อ SpaceX เป็นบริษัทขนส่งทางอากาศสุดล้ำ ถึงแม้ว่าจะมองการไกลไปถึงนอกโลก และมีผู้คนหัวเราะเยาะเย้ยดูถูกดูแคลนในความคิดของเขา แต่มาถึงวันนี้ SpaceX ได้รับการยอมรับและไว้วางใจจาก NASA ในการทำสัญญาการจัดส่งสินค้าไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ และมีแผนที่จะจัดส่งนักบินอวกาศในอนาคต เพื่อแทนที่ภารกิจกระสวยอวกาศของ NASA และประสบความสำเร็จอย่างมากในการส่งจรวด Falcon 9 ขึ้นสู่อวกาศด้วยแคปซูลไร้คนขับที่ส่งไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ พร้อมกับเสบียง 1,000 ปอนด์สำหรับนักบินอวกาศที่ประจำการอยู่ที่นั่น นับเป็นครั้งแรกที่บริษัทเอกชนส่งยานอวกาศไปยังสถานีอวกาศนานาชาติได้สำเร็จ อีลอน มัสก์ไม่ได้หยุดนิ่งเพียงแค่ภารกิจนอกโลกเท่านั้น ตัวเขาเองยังทำให้วงการรถยนต์สั่นสะเทือนด้วยการก่อตั้ง Tesla Motor ในปี 2003 พัฒนาและผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ระดับพรีเมียม ภายใต้แบรนด์ Tesla ที่มาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำ Autopilot หรือระบบช่วยขับโดย AI ควบคุมการขับขี่ผ่านทางหน้าจอ เชื่อมต่อระบบและเซ็นเซอร์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และด้วยการพัฒนาที่ไม่มีขีดจำกัดนี้เอง ส่งผลทำให้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า Tesla ได้เสียงตอบรับอย่างล้นหลาม ครองใจผู้ขับขี่ที่ต้องการใช้รถที่ช่วยโลก เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และล้ำไปด้วยเทคโนโลยีไฮเทคที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัย นอกจากนี้เขายังได้สร้างเสียงฮือฮาให้กับตลาดคริปโต ด้วยการประกาศว่า Tesla ทุ่มเงินกว่า 1,500 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 45,000 ล้านบาท เพื่อซื้อบิตคอยน์พร้อมวางแผนจะนำบิตคอยน์ไปซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของบริษัทได้ในอนาคต เพื่อให้สอดคล้องกับโลกในยุคดิจิตอลมากขึ้น งานนี้ส่งผลทำให้ราคาบิตคอยน์เพิ่มขึ้นเกือบ 20%รวมถึงราคาหุ้นของเทสลาก็พุ่งขึ้นสูงเกือบ 2%อีกด้วย ปัจจุบันอีลอน มัสก์ยังเดินหน้าไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาและสร้างสรรค์เทคโนโลยีล้ำสมัย ที่สามารถพลิกโฉมโลกใบนี้ให้เต็มไปด้วยสิ่งที่มนุษย์คาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์การพามนุษย์ขึ้นไปดาวอังคาร การสร้างอุโมงค์รถไฟฟ้าความเร็วสูง การทำภารกิจร่วมกับนาซาในการส่งฟาลคอนเฮฟวี่จรวดทรงพลังที่สุดในโลกขึ้นไปยังดวงจันทร์ การสร้าง Reacher ของ SpaceX ที่ต้องการการเดินทางเข้าสู่วงโคจรที่เชื่อถือได้และราคาไม่แพง หรือการพัฒนา AI เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของมนุษย์ในโลกอนาคตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ที่ช่วยเพิ่มการเข้าถึงพื้นที่ที่ต้องการการเดินทางเข้าสู่วงโคจรที่น่าเชื่อถือได้ในราคาไม่แพง